ลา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 วันนี้นะคะ น้องชายน้องสาวพิมไปเที่ยวฮ่องกงมานะคะ ก็เลยซื้อของ Jill Stuart กลับมาฝากนะคะ เราก็จะมาแกะกล่องกันค่ะว่าวันนี้ของที่ให้มามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าอยากทราบก็ติดตามชมต่อได้เลยค่ะได้มานะคะ
ของฝากที่
ก็มีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ โดยที่ทั้ง สาม ชิ้นเป็นของ Jill Stuart หมดเลยนะคะ ชิ้นแรกอันนี้คือ Sugar Body Scrub จะซูมหรือเปล่านะคะ จะเห็นอ่า Sugar Body Scrub นะคะ โดยที่เป็นกระปุกแสนน่ารักสีพาสเทลแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยสีเดียวกันกับถุงเลยนะคะ เปิดได้ดูด้านใน โอ้นี่ต้องให้ดูตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าตรงกระปุกก็มีลวดลายเหมือนกัน เห็นไหมเอ่ย ตรงกระปุกก็มีลวดลายแสนสวยให้ดูเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านในเนี่ยเป็นเนื้อสครับแบบนี้ มี Product ไม่เยอะมากนะคะ เพราะดูจากก้นก็คือก้นเนี่ยเขาจะแบบทำเป็นกลมๆนี้ เพราะนั้นข้างในก็จะมีไม่เยอะมาก แต่จะเป็นเนื้อหยาบๆนิดนึงนะคะ เนื้อสครับ ส่วนกลิ่นต้องบอกว่ากลิ่นหอมมาก จะเป็นกลิ่นออกเหมือนกลิ่นพีชนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ ของใหม่ อยากจะลองคืนนี้จะต้องลองสครับตัวดูซะแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเหล่านี้เนี่ยมันเป็นของฝากนะคะ เพราะฉะนั้นพิมก็จะไม่ทราบว่ามันราคาเท่าไหร่ก็เลยต้องขออภัยด้วย แต่ว่าพิมคิดว่า Jill Stuart นี่สามารถหาซื้อได้ตามเคาน์เตอร์เครื่องสำอาง น่าจะมีในพารากอนแล้วก็เอ็มโพเรียมนะคะ เท่าที่พิมคิดว่าพิมเห็น ส่วนอันนี้อันยาวๆนี้นะคะ เป็น Jill Stuart Jelly Lip Gloss ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ packaging สวยจริงๆนะคะ ดูหัวจุกซะก่อนนะคะ มีแบบว่าเพชรปิ้งๆไหมคะ ถือไปไหนไม่อายใครนะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็ขนาดบรรจุคือ สิบห้า กรัมหรือครึ่งออนนะคะ สิบห้า กรัมหรือครึ่งออน สำหรับไอ้เจ้าสครับอันนี้ ตอนแรกที่ให้ดูนี้คือ มันไม่มี label อะไรเลยนะคะ มันมีแค่จุกข้างบนนี้เองนะคะ แค่เขียนว่าเขาเป็น sugar scrub แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขากี่ออนซ์กี่กรัมนะคะ สำหรับอันนี้เปิดจุกออกมาแล้วก็คือจะเป็น standard lip gloss สมัยนี้ทั่วไปนะคะ บีบออกมาเดี๋ยวพิมจะ test สีให้ดู จะเป็นสีแบบนี้นะคะ จะสีใสๆนะคะ ไม่ opaque ไม่ไม่ไม่มีเนื้อสีที่เข้มมากเกินไป กลิ่นก็ติดจมูก กลิ่นก็หอมแบบหอมวานิลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับอีกอันนึง อันนี้ก็เป็น Jill Stuart เหมือนกันนะคะ แต่เป็น berry scrub ไม่แน่ใจว่าเป็นสครับหน้าหรือสครับตัวนะคะ เดี๋ยวพิมอาจจะต้องไปที่เคาน์เตอร์เหมือนกันเพื่อจะสอบถาม ดูสิคะว่า packaging มันสวยงามขนาดไหน ดูหัวจุกเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือด้านล่างนะคะ สวยงามมากเลย ขนาดบรรจุอันนี้ สามสิบ กรัมหรือ หนึ่ง ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดมกลิ่นกันนะคะ โอ้ยังดมกลิ่นไม่ได้นะคะ ปิดซีลอย่างนี้ไปเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพอพิมมีโอกาสได้ลองใช้ได้ลองสครับสองอันนี้นี่ ก็ยังไม่สามารถลองนะขณะนี้ได้นะคะ จะต้องลองคืนนี้ตอนอาบน้ำนะคะ ก็ สามสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นี่ made in Japan นะคะ made in Japan หมดเลย อันนี้สีเป็น jelly lip gloss อันนี้ลืมบอก อันนี้เป็นสีเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ โฟกัสไหมนี่ เบอร์ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมคะ ข้างล่าง โอเค ก็เดี๋ยวหลังจากที่พิมพ์มีโอกาสได้ใช้ Product เหล่านี้ทั้งหมดแล้วนะคะ พิมจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนะคะ ในวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ